พี่น้องเมนูค่ำนี่นะคะสิต้มผักกินกันมื้อนี่ค่ะพูดอะมึงดู ผักทุกชนิดผักกาดซ้อมผักกาดขาว แล้วก็กะหล่ำม่วงเนาะค่ะสิต้มมาม่ามันหนาวค่ะพี่น้อง ผักยุบลงจังน้อยแล้วเราก็ใส่หมูลงไปค่ะ หมูแล้วก็ต้องตามด้วยปลากระป๋องโอ๊ยแกะบ่ออก ปลากระป๋องลงไปค่ะ ที่จริงมีใส่สองกระป๋องกระแซบเด้อค่ะมีกระป๋องเดียวมื้อเนี่ย ซื้อมากระป๋องเดียว ใส่พริกป่นลงไปนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปเติมที่หลังเดี๋ยวนายหูดำจะกินน้ำบ่ได้ น้ำตาลลงน้อยหนึ่ง ใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไปค่ะพี่น้อง
เป็นแซ่บนี่เนาะ
แซ่บเนาะผักเต็มหม้อ เพราะว่าอยากกินผักหลายๆ ที่เหลือเขาก็ค่อยปรุงเอาบัดนี้พี่น้อง อันนี้เขาก็ได้รสชาติมาม่าแล้วเนาะจางเค็มนัวก็คือเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะเขาก็ปรุงเอา เพราะว่าสองคนกินบ่คือกัน <laughs> ต้องปรุงไปปรุงมันแล้วเราเสิร์ฟต้มเสร็จอยู่ในหม้อนี่เป็นนายหูดำกินน้ำบ่ได้ตีไข่ลงไปมาเนี่ย ไข่ลงไป ใส่จากซีนะ นี่คือฟดเดียว ใส่ต้มน้ำ
ซิมมาเถอะ
ซีมแล้วก็ไปเพิ่มมะนาวหรือว่าเพิ่มน้ำส้มหรือว่าเพิ่มหยังเอาเนาะบัดนี้พี่น้องพุ่นนะค่ะมาม่าลงเลย มาม่า4ห่อเอาก็เป็นเครื่องปรุงว่ะ ปิดแก๊สเลยบัดนี้ค่ะมาม่าบ่อยากให้เพิ่นเละเนาะค่ะเพราะเฮานั่นเฮาก็สุกแล้วบัดนี้ ไปตักใส่ถ้วยไปถ้วยมันก็ได้หรือสิใส่ถาดใหญ่เลย คนละถ้วย คนละ2ห่อเนาะเธอ
แม่นเอาเลย
เดี๋ยวหาหมูให้เรากัน โอ้ย หมูเราอยู่ไส ดูพี่น้องมาเลย หาไปแซ่บๆน้ำกันพาวว่าผักอ่ะ
อีกไหม
เดี๋ยวเลือกหมูกัน มาเด้อบัดนี้พี่น้องคุณน่ะถ้วยยากมาอีกแล้วค่ะถ้วยใหญ่กระดอกกระเดือ สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง วันนี้มีอาการอยากกินต้มมาม่า เผ็ดๆอันนี้เพิ่มพริกเพิ่มเครื่องปรุงเพิ่มอีกนะค่ะเพราะว่าคนละถ้วย สลัดกับปีพริกสด ผักบุ้งน้ำป่ะพี่น้อง หวานฮะ เนี่ย จุดประสงค์คือ อยากกินต้มผัก เขาจะต้มแตะผักแล้วนะก็บ่คือเนาะพี่น้องเนาะ ลองกินได้เลยมันเป็นยังไง
หวาน
บ่ กะหล่ำม่วงค่ะ มันก็อ่อนดีอยู่เด้อ เขาต้องต้มสุกเนาะ ตอนเราใส่น้ำเป็นแต่แข็งๆ ไข่
โอ้โห แซ่บเลย
พี่น้องลองเบิ่งเด้อ ผักกาดซ้อมน่ะ ต้มใส่มาม่าก็แซ่บแซ่บ ฉันนึกว่าฉันบ่เอาหมู คือมีหมูอยู่ หลายอยู่ หมูกับอันนี้คือกันปะ
ครับผม
ผักกาดขาว
ขาว
แซ่บพี่น้อง มีห้างกินผัก แซ่บแซ่บค่ะ ต้มหน่อไม้ไว้ละ พากันไป แล้วก็เก็บเครื่องสูบน้ำ เก็บเครื่องสูบน้ำอยู่หม่องเฮาสาปลาพุ้นค่ะ
ยิ่งเย็นนะมื้อนี้เนาะ
แต่ว่าเริ่มฮ้อนแล้วนะ เอามาหมู
เอา
ลองชิมนะ หวานดีอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าก็สิได้ต้มก็ ได้ต้มหยังก็ นานกว่าแบบกะหล่ำธรรมดาหน่อยนึงเนาะ เพราะว่ามันแข็งๆ แต่ว่าบัดสุกมาแล้วเป็นกรอบๆ หวานๆ ส่วนหลายเพิ่นเอามาผัดบ่
ผัด
ผัดย้อมสีซื่อๆ ดอกแม่นบ่
ผัดมันเป็น
เวลาผัดรวมนั่นเนาะ
แม่น มันจะได้เป็นสีงามขึ้นมา
ไทบ้านเพิ่นห้าว เพิ่นว่า เมื่อวานนี้ผู้ใดไปกินยำสาวเฉิมก็แซ่บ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  เฮ็ดยำขาย วันนี้เพิ่นว่า วันนี้ 15 ขายอีกเด้อ เลยว่ารอบชิง ถึงอยากเล่นกีฬาพร้อม คันขายผู้ใดจะไปตำนาบุ เพิ่นมาชวนไปเฮ็ดอันหยังก็ แต่ว่าคนสิมาหลายเด้อค่ะ เพราะว่ามันมีการแข่งขันนั่นแอโรบิกเนาะ แต่ละหมู่บ้าน
ชักกระเยอะปิ้งเปรี้ยวอย่างนี้แหละ
แล้วก็เยอะ คือได้อย่างกับมีเหมือนจะพาไปเบิ้งพี่น้อง อยากให้เด้อไปท้ายพร้อมนั่นน่ะแบบนั้น เพิ่นมาสวนให้สาวเสริมไปแข่งอีหยังก็ กีฬาอีหยังพวกพี่น้องกีฬาเดาลูกโป่งสั่น เพิ่นว่าสาวเสริมเป็นตาเดาเก่ง
ต้องหลายคนมาด้วยนะ
แล้วมันก็หลายคน ที่ว่าแล่นมาและเดากันต่อไปเห็นติ้นเนาะ
แม่น
เดาให้ลูกโป่งแตกนะค่ะ
อืม
อีหยัง
อืม
เหลือเครื่องถ้วยอยู่
จะอิ่มอีก โอ้แซ่บแฮงครับ
เราตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมาเนี่ยอาหารเช้าเราดิเนี่ยค่ะ บางมื้อแกงเส้น แล้วมื้อเดียวก็อาจจะเช้าครับ
บ้านเป็นไง ขายอะไรไม่เนี่ย
แม่เขาอะ
อืม มันตั้งที่เสาคุณแหละ
แล้วเสริมมาครับมันมีคนมาขายแกงเส้นนี่โหแห้งจ้ะ ขายบ้านเนาะ แต่ว่าสิยากแน่หน่อยนึง ต้องหาโต๊ะมานั่งให้เพิ่นกินนะ ยกเว้นว่าสิใส่กล้องผม ตามงานซุมื้อนี้แม่ค้าก็บ่ค่อยเอาถ้วยไปนั่นเด้
เป็นโฟมหรือเป็น
เพิ่นเอาถ้วยโฟมเลยซุมื้อนี้น่ะ
ไม่ได้ล้างแยก แล้วก็รวดเร็วพร้อม
บางร้านก็ดีเนี่ยเพิ่นใส่ถ้วยโฟมแบบแข็งๆเห็นปะเป็นกระดาษนะ เป็นถ้วยกระดาษ
อืม ครับ มันพอมาแล้วมัน
แซ่บ หมดเด้อคุณผู้ชม เพราะว่าอยาก เดี๋ยว ซึ่งสาวเครื่องครบ เฮาลองยำมาม่าสูตรนี้ลองเบิ่งบ่
สูตรใด โอ้
สูตรยำเฮานี่นะ แต่ว่าเฮายำแบบนี้ ยำมาม่าเฮาก็ใส่ข้าวโพดกับอันหมูบดเนาะ
ถึงแก้มถึงแก้วสิบ่ะ
พอละค่ะ จากว่าหนาวๆ อยู่ ได้การ
แซ่บแล้ว
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ค่ำนี้ก็สาวเฉิ่มก็คิดอยากต้มมาม่าค่ะ เป็นแนวง่ายๆ แต่ว่าก็ส่วนสิรวบรวมหลายอย่างก็ถือว่าเครื่องหลายอยู่คือเก่าเนาะค่ะ มาม่าธรรมดา แต่ว่าก็บ่ธรรมดาพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สมัครพี่น้องนะคะ